พอกลับมาจากชมพระอาทิตย์ขึ้นที่ยอสี่นะครับ ผมก็กลับมาทานข้าวแล้วก็ดื่มกาแฟดำนะครับ จากนั้นก็ถึงเวลาที่เราจะต้องเก็บเต็นท์และเดินลงมาจากจุดกางเต็นท์นะครับ และผมพลาดไม่ได้เลยนะครับ ที่จะแวะชมอุโมงค์ขุนตาลนะครับ นี่ก็เดินเข้ามาสำรวจนะครับ ว่าข้างในมีอะไร พอเดินทะลุมาอีกฝั่งนะครับ ก็จะเจอถนนที่เป็นทางลงไปข้างล่างนะครับ ที่เป็นที่ทำการอุทยานครับ อันนี้ก็มุมที่ได้นะครับ และตอนนี้ก็กำลังเดินเข้าไปในอุโมงค์อีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะกลับไปที่รถนะครับ หลังจากชมอุโมงค์ขุนตาลเสร็จนะครับ ผมก็ไปต่อที่มุมที่ 2 นะครับ มุมสุดยอดฮิตที่ใครมาดอยขุนตาลจะต้องได้ถ่ายนะครับ ก็คือถนนเดินข้ามลำปางลำพูนนะครับ ไปดูกันครับว่าเขาถ่ายกันยังไง ผมสงสัยมานานละ จนมาถึงอุทยานแห่งชาติดอยขุนตาลก็พบว่าอ๋อมันมีจุดถ่ายให้ครับ อันนี้เรียกว่าหอถ่ายรูปนะครับกำลังเดินขึ้นไปนะครับ แล้วเราก็ตั้งกล้องตรงมุมนี้นี่ครับ เป็นมุมยอดฮิตที่เราเจอใน TikTok นะครับ ว่าเราอยากได้มุมไหนก็ตั้งขยับไปนะครับ ผมชอบมุมนี้นะครับ และเดี๋ยวก็จะไปเดินให้เพื่อนๆดูนะครับ พอไปลองเดินดูก็จะได้มุมนี้เลยครับ ที่ผมชอบพอดีเป๊ะเลย แต่ว่าไม่มีกระเป๋าเป้มาสะพายแล้วนะครับ แกะของออกไปใส่กระเป๋าอีกใบหนึ่งแล้ว ก็ได้ประมาณนี้ครับ ช่วงที่ผมถ่ายก็ประมาณ 10 โมงเช้านะครับ อาจจะไม่ค่อยมีคนนะ เพราะว่าวันที่ผมกลับลงมาเป็นวันธรรมดานะครับ ก็ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ผมกำลังไปต่อที่อุทยานแถวๆเชียงใหม่นะครับ